มาจ้า มาเจอกันอีกแล้วจ้า นอกสถานที่นะวันนี้ บรรยากาศดีมาก เรามาเจอกันที่ไหนนี่เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือยกซด ต้นตำรับอยุธยา อร่อยมาก ดูเราบุกไปถึงครัวเขาเลยนะทุกคน ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วนะ ดูเครื่องเน้นๆ อันนี้หมูตุ๋น อันนี้ของเราหมูสด หมูแบบนุ่มมาก ดูน้ำตกต้มยำของเขาแบบเข้มข้นมา
เรื่อยๆแล้วพี่แอนนะ
ก เข้มข้นจริงๆ แบบน้ำตกข้นๆอ่ะทุกคนจริงๆแบบโหมันน่ากินมาก
โอเคเนาะ
อันนี้เราไม่ได้ปรุงเลยนะ เราจะบอกให้ ดูดิ เราโซยเข้าไปแบบ เราไม่ได้ปรุงเลยนี่ แล้วดูผักเขานะ เรายกมาเป็นแบบนี้เลย เพราะว่า
เติมพริกก็ได้
วันนี้เขายังไม่มีลูกค้าเนาะ ลูกค้าคือเขากินอิ่มแล้ว เราไปช่วงบ่ายแล้ว คนยังไม่เยอะ เราก็เลยขออนุญาตยกผักเขามาไว้ที่โต๊ะเราเลย พี่เขาใจดีมาก พี่เขาก็ยกไปเลย เราก็เลยเอามาเลย เราชอบมาก เรากินก๋วยเตี๋ยวแบบชามหนึ่งกินผักเขาเกือบหมดอ่ะก๋วยเตี๋ยวยกซดนะทุกคน จำชื่อร้านแล้วก็จำพิกัดร้านแล้วก็ไปชิมกันได้เลยนะ อร่อยจริงๆ เราไม่ต้องปรุงเลยนะ เรา ประกันตรงนี้เลย เพราะว่า ถ้าคนที่ชอบรสจัดก็แค่เติมพริกเข้าไปนิดหน่อยก็เลิศแล้วจ้ะ แล้วรสชาตินี่แบบโอเคเลย เราไม่ได้ปรุงเลยดูสิ เราโซยเอาโซยเอาไม่พูดไม่จาไม่คุยอะไรกับใครทั้งสิ้น คือมันเด็ดมาก เรากินแป๊บเดียว เผลอแป๊บเดียวจะหมดชามแล้ว เผลอแป๊บเดียวผักพี่เขาก็จะหมดเหมือนกันนะ <laughs> ลิ้นรัวกันเลยทีเดียว เราชอบลิ้นรัวนะทุกคน อย่าลืมนะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือยกซด อยู่ที่บางปะหัน เป็นร้านเล็กๆ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก มีวิวมองออกไปก็จะเป็นคลองมั้ง หรือว่าหนอง หรืออะไรสักที่ หรือเป็นน้ำสักแหล่งหนึ่งนี่แหละ แล้วก็มีผัก มีนกบินโฉบเฉี่ยวไป มีลมพัดเย็นสบาย จริงๆ บรรยากาศก็โอเค ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ผู้คนก็ไม่เยอะ เจ้าของร้านก็เป็นกันเอง โอ้โห เลิศสมันแตนมากจ้า อยู่ที่บางปะหันนะคะทุกคน อย่าลืมแวะไปอุดหนุนพี่เขานะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเล็กๆ แต่รสชาตินี่ ไม่เล็กนะจ๊ะ อร่อยสุดๆ ดูเรากินแบบ ยกซดเราอยากจะยกซด ยกชามขึ้นมาซด เหมือนชื่อร้านเลยอะเอาจริง เพราะมันเด็ดจริงๆ อร่อยดูสิ เรากินแบบเกลี้ยงเลยนะทุกคน เหลือน้ำแค่นิดเดียวนี่ โอ้โห กินไม่เกรงใจใครเลยทีเดียวนะ แล้วก็อิ่มนิดหน่อยแหละ แล้วก็เกรงใจร้านเขาจะเบิ้ลอีกชามนึงอะนะ แล้วก็พอแค่นี้ เดี๋ยวเผื่อไปหาอะไรทานเล่นๆอีกเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็จบแค่นี้ แล้วก็อิ่มมาก อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เขานะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แพรวาด้วยนะ บ๊ายบาย